สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มาติดตามเบื้องพัฒนาการ ลูกสาว KF31 นะครับ จากแม่ชาไทย น้องกัมมี่นะครับ เกิดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อายุได้สิบมื้อนะครับ นี่ครับแม่ชาไทย ปล่อยลงมากิน ลูกเขาอยู่ในหน้าครับ ช่วงนี้เก็บเกี่ยวออกหมดแล้ว สถานที่เลี้ยงงัว มีเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับ น้องกัมมี่นะครับ ลูกสาว KF31 อายุสิบมือนะครับ สีสัน อาจจะบ่จี๊ดจ๊าดโดนใจนะครับ แต่ว่าเราได้เพศเมีย ไว้พัฒนาสายพันธุ์ต่อไปนะครับ เพราะว่าท้องนี่นี่ พัฒนาโครงสร้างนะครับ เนื้อหนัง หลังจากเห็นผลงานการจ่ายลูกของแม่ชาไทยนะครับ มา สี่โตแล้ว กัมมี่นี่เป็นลูกตัวที่หาของเขานะครับ นี่ครับ เนื้อหนัง ว่าอายุสิบมือนะครับได้สิบมือ กัมมี่กัมมี่ กัมมี่ ตอนนี้ก็เล่นอยู่ในทุ่งนานะครับช่วงนี้ เอามาฝากมาต้อนพี่น้องป้องปายนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกัน เบิ่งผลงาน นี่ลุกขึ้นมานี่ กินแต่นมแม่อย่างเดียวนะครับ ตามมาสังเกตเบิ่งอาทิตย์ก่อน ลุกขึ้นนี่กินนมอย่างเดียว ก็เลี้ยง อิงกับธรรมชาตินะครับ ให้มันอยู่กับธรรมชาติที่สุด เอาบรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศปล่อยงัวลามย่ำเช้ามาฝากนะครับ พี่น้องท่านใดมีผลงาน KF31 ก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เอามาเบิ่งพัฒนาการ ก็ต้องเบิ่งแม่เฮาประกอบนำนะครับ ว่าการจ่ายลูกการได้ลูกมันสิออกมาจั่งใด พ่อพันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการ ให้ลูกนะครับ แม่พันธุ์ก็มีส่วน สำคัญคือกันนะครับ บ่แม่นว่าเห็นของเพิ่นงาม เจ้าของก็สิอยากได้งามคือของเพิ่นนะครับ ก็ต้องเบิ่ง ประกอบกันนะครับ แต่ว่าหาลางเทื่อของเขาเจ้าอืมคือบ่ปานใดบัดมาถือของเจ้าของนี่อาจสิได้งามก็ได้นะครับ มันต้องเบิ่งประกอบกันหลายๆส่วนนะครับทั้งสายพ่อสายแม่ สายยายพุ่นล่ะครับเบิ่งไปฮอดพุ่นล่ะ ก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ